งามบ่พี่น้อง ดอกไม้งามบ่ งามบ่ มื้อใดก็ถ่ายแต่ดอกไม้นี่แหละโพด มื้อใดก็ถ่ายแต่ดอกไม้ ดอกไม้งามๆ ดอกไม้สวยๆ เบิ่งนะ ดอกไม้สวยๆ พี่น้องเบิ่งนะ พุ่นนะ ดอกไม้งามคักขนาดนะ ดอกไม้สวยๆ พี่น้อง ดอกไม้สวยๆ งาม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  ทานตะวัน ดอกไม้สวยๆ ทานตะวัน อันนี้กุหลาบ อันนี้ดาเลีย อันนี้ดาวเรือง สีเหลืองๆ นี่คือดาวเรือง อันนี้ก็ดอเลีย ตัวนี้ก็ดอเลีย ดอเลียพี่น้อง ดอเลีย ดอเลียพี่น้อง ดอเลีย เห็นบ่